เอาละฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับ Map Showcase นะครับ ผมเห็นว่ามันโชว์อยู่ในหน้าเมนู ก็เลยลองกดเข้ามาดู ไม่รู้นะ โอ้ ผมคิดว่ามันน่าจะสวยดี ก็เลยลองกดเข้ามาดู ตรงนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ นี่รองเท้าแตะใช่ไหม นี่คือรองเท้าแตะใช่ไหม รองเท้าแตะแบบสไตล์จีนนะฮะ หรือเปล่าไม่รู้ ดูจากบ้านแล้วน่าจะเป็นบ้านแนวคนจีนนะครับ หรือไม่ก็ญี่ปุ่น เต็มไปด้วยธรรมชาติครับ ว่าไงเพื่อน โอ้โห นี่คือห้องครัวนะครับ หรือเปล่า ห้องครัว น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำแบบสไตล์จีนๆ สไตล์ของเขาเลย ไม่รู้นะ มันเป็นบ้านนะครับ ตรงนี้ ราวตากผ้าครับ เดี๋ยวนะ นี่คือ ผ้าเหรอ ทำไมมีอยู่แค่นี้ ตรงนี้อะไร นี้เหมือนจะเป็น ถังน้ำนะครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ผมปรับภาพสูงไม่ได้นะสิ ปรับแล้วมันกระตุก มันแหลกนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู เดี๋ยวลองลองปรับดู ลองปรับดูก็ได้ อืม กระตุกเลยครับ อืม เฮ้ยแต่ภาพสวยดีนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุก ปิดก่อน โอ้โห อ่ะ โอเค โอ้โล่งอกหน่อย เมื่อกี้นี้พระอาทิตย์ส่องแสงนะเมื่อกี้ สวยมากเลย ชอบมากครับ อ้าว อ๋อ ยังมีคนอยู่อยู่นะครับ ตัวนี้มี ต้นมะพร้าว เดี๋ยวนะ เราลองขึ้นไปดู เข้าไปดูในบ้าน กันดู น่าจะมีชั้นสองนะ ลองขึ้นไปดูชั้นสอง ไปทางไหนเนี่ย ชั้นสองของบ้านอยู่ไหน โอ้ นี่ห้องน้ำครับ โอ้โห ห้องน้ำแบบสไตล์เขาเลยนะครับ โอ้ มีอ่างล้างมือ แล้วตัวนี้อะไร โอ้ Map showcase นะครับ อุ้ย <laughs> ว่าไงเพื่อน อยู่กันเป็นเพื่อนหน่อย อยู่กันเป็นเพื่อนหน่อยก็ดี เอาออกมาทางเดิมนี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงเขาได้ไหม ลองขึ้นไปดู อ้าว ติดครับ ติด เข้าไม่ได้ ไปไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร โอ้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสวยมาก ชอบมากๆเลย อยากให้มี map showcase มาแบบ อยากให้เขาทำมาเรื่อยๆนะครับ ผมชอบมากเลย โอ้โห ตรงนี้สะพานโดดได้ไหมอ๋อ เนี่ยฮะ บรรยากาศอย่างนี้ต้องว่ายน้ำ ว่ายน้ำแล้วกินลมชมวิวกันไป อ้าว ติด ไปไม่ได้ ไปต่อไม่ได้แล้ว กระโดดได้ไหมกระโดดขึ้นไป ทำไมมันติดเนี่ย กระโดดขึ้นไป โอเค เดี๋ยวนะ ตรงนี้อะไร ไม่รู้ดิ เหมือนมี เหมือนเป็นถ้วยนะครับ แล้วก็ อะไรสักอย่างไม้ขีดไฟหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นเป็นเป็นแผ่นหินนะครับ โอ้ เดี๋ยวไปทางนี้ได้ไหม ไปทางนี้ได้หรือเปล่า อ้าว ตัน โอ้โห บอกเลยภาพเมื่อกี้ที่ผมปรับ โอ้โห เป็นภาพที่ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็สวยใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรจะบรรยายแล้ว แมปก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เป็นบ้าน แต่ผมอยากรู้จริงๆว่าจะขึ้นชั้นสองได้หรือเปล่า ขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาว่าไงเพื่อนสองคนนี้ เพื่อนสองคนบอกว่าไม่รู้จะทำอะไร มาเดินเล่นกัน เอา ผมว่าชั้นสองไม่น่าจะขึ้นได้นะ น่าจะเป็นแค่เขา ทำโชว์ไว้นะครับ โอ้โห ตัวนี้มีรองเท้าแตะอีกคู่หนึ่งครับ มีทั้งหลังบ้านและหน้าบ้าน ตัวนี้ที่นอนใช่ไหม เอา เอา อ๋อ ทีวี หรือเปล่าอ่าไม่ใช่นี่มันลัง มองเผลอๆไปเป็นทีวีนะเนี่ย ถ้าไม่มองดีๆนี่นึกว่าทีวีนะเนี่ย เป็นกล่องนะครับกล่องไม้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูอีกดิ โอ้เอา เนี่ย เป็นคนตั้งใจนะครับ อ่านหนังสือครับ ดูดิครับ อือหือหนังสือนี่เต็มบ้านเลยครับ กองเต็มเลย ผมเป็นคนขยันอ่านหนังสือมากเลยนะครับ ดูดิครับ อ๋อ เพื่อนมาทำอะไรตรงนี้ เก้าอี้นั่งไม่ได้แล้ว เพื่อนออกไปได้แล้วเพื่อน เพื่อนมีหนูตรงไหล่ด้วย ส่วนผมมีหนู เอ่อ มีไหล่ตรง มีมังกรตรงไหล่ <laughs> ไปแล้ว ตรงนี้นั่งได้ไหม อืม เนี่ยครับ อ่านหนังสือแล้วก็พักผ่อนนั่งชิวๆ สุดยอดเลย โอเคฮะ Map นี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ เป็น map showcase นะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆ นะครับ showcase นี้ ผมก็เล่นบ่อยนะ คือเข้าไปดูบ่อยนะครับ ผมชอบเข้าไปดูมากเลยนะครับแบบ showcase อ่ะพอเข้ามาเล่นนี้ผมก็อ่ะถึงเวลาก็ อัดเลยดีกว่านะ อยากอัดก็อัดเลย โอเคฮะ สวยจริงๆครับ ชอบครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นก็ ก็ทิ้งลิงก์เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไปตรงด้านล่างนะครับ ถ้าใครอยากจะมาชมอะไรที่สวยงามแบบนี้ ดูดิครับ มีเป็นบ้านหลังใหญ่เลย ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอยู่ในป่าดงเขาครับ เงียบสงบดี โอเคครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ